พี่เอ๋ยซื้อให้ลูกไหมพี่การศึกษา เอาไหมพี่
ซื้อให้ตัวเองใช้ก่อนตอนนี้ เราแบบว่าดูอย่างอื่นนอกจากคอมบ้าง
แปลกๆพี่เห็นอะไรมาหรือเปล่า
เอาเมาส์เมาส์พวกเมาส์ pad อะไรอย่างนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีคนด้วยวันนี้เราจะมา Commart นะ วันนี้เราจะพาไว้มาซื้อคอมพิวเตอร์
ใช่ครับผมเพราะผมเพิ่งได้แชมป์มาครับได้เงินแสนขอใช้สักหน่อย
ขิงไปอีก
เอ้า วันนี้ก็ผมอยากใช้ก็อยากจะหาคอมดีแบบพี่เอ๋ยแนะนำไหมแบบพวกคอมอุปกรณ์ gaming เนี่ยอยากอยากเสริมหน่อยอยากเสริมหน่อยวันนี้
จากเสริมเหรอ
ใช่พี่
ไม่แต่แต่เมาส์เมาส์ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกยิงไม่โดนอยู่แล้ว
เอ้าเฮ้ยพี่เอ๋ยไม่ใช่ดิพี่ไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าข้างใน
Let's go ครับผม
ไปครับ ไม่ละตอนนี้เงินเงินเข้าใคร
นะ
เงินเข้าใคร
เข้าผมไม่เข้าผมผมเข้าของผมก่อนแล้วแต่ผมไปกระจายให้เพื่อนผมแบกไงพี่เอ๋ยขอให้ตามฟอร์มขอให้ตามฟอร์ม
เรา ไม่นัดจริงนะจริงเราเราที่เท่าไหร่
โอ้โหให้จอดสิบสามเปอร์เซ็นต์แม่
เราเอาไปหมื่นเดียวพอมั้ง
อืมก็แย่ละพี่ไม่คุยกันแล้วแบ่งตามฟอร์มแบ่งแบ่งแบ่งตามฟอร์มไม่แบ่งตามฟอร์ม
แบ่งตามฟอร์มเหรอ
ใช่แบ่งตาม
เอางี้เราจะได้เหรอ
ได้พี่ได้โหพี่เอ๋ย
ไม่หรอกค่าค่าที่เท่าไหร่
ที่สี่ที่สี่ที่สี่
ที่สี่ก็เอาไปสักหมื่นห้า
โอ้ย
ดูไหมเผื่อเผื่อเผื่อเล่นเกมด้วยเรียนด้วย
ได้ลองดูหน่อยลองดูหน่อย เฮ้ย ไหนอ่ะเออว่าผมต้องเอาไปใช้เรียนพอดีเลยนี่ไงพี่เอ๋ยแปดหมื่นสี่ตัวนี้ตัวนี้สี่ศูนย์หกศูนย์พี่เอ๋ยซื้อให้ลูกครับพี่การศึกษา เอาไหมพี่เผื่อลูกพี่ต้องใช้อนาคตแต่ลูกพี่ได้ใช้แน่นอนนะเนี้ย
ซื้อให้ตัวเองใช้ก่อนตอนนี้ มันมีแบบ magnetic ไหม
magnetic
คีย์บงคีย์บอร์ดอะไรเงี้ย
คีย์บอร์ด magnetic ที่เขากำลังฮิตกันอยู่ Rapid Trigger นะพี่
เอ อมันจะตอบสนองไวไงเวลาเรากดโยก
อ๋อเวลาแบบเราใช้ Rapid Trigger เราจะโยกแบบโยกคมไง
อันนั้นมวย
อ่ะแล้วมวยไม่เกี่ยว
อันนั้นมวย
เฮ้ยพี่เอ้ยผมอยากแข่งรถแต่พี่ความฝันผมอ่ะ อ่ะแข่งรถอ่ะ ขอเขาลองแข่งได้ปะ
เอ้ยโอ้โห เอาเอาเลยไหม
ไปนะครับการขับรถของผมนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
ไว้พี่ว่าไว้อาจจะไม่เกิดมาเพื่อเกมขับรถว่ะ
เออผมว่าเรากลับไปอัพคอมกันดีกว่าเกมขับรถไม่น่าเหมาะกับผมว่ะ
อาจอาจจะถนัดที่โดดมากกว่า
เออผมว่าเราไปเราไปที่อื่นกันดีกว่าครับตอนนี้เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพี่
อันนี้เป็นเหมือนแบบ
คืออะไรคอมจิ๋วเหรอ
คอมจิ๋วคอมจิ๋วเอาไว้เล่นเกมพวกแบบ
ฮะ
Steam อะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยมันเหมือนคอมเลยนี่หว่าพี่
ไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคยพี่เฮ้ยสัมผัสได้อีก
touch screen ได้ด้วยหรอ
ใช่พี่เนี่ยเหมือนคอมเลยพี่เฮ้ยนี่คือเล่นเล่นเกมอะไรก็ได้เหรอพี่เอ๋ยคืออะไรอ่ะคอม
เคยเห็นอยู่เขาจะแบบอะไรวะ login Steam อะเกมพวก Steam มาเล่นเห็นปะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
อ๋อมันคือมาเล่นได้เลยเหรอ
อ๋อนี่เกมพี ซี Game Pass ก็มี
พีซี Game Pass
อาร์ โอ จี Ally
อาร์ เอ็กซ์ เฮ้ยราคาสองหมื่นเก้าเท่ากับแบบเท่ากับคอมเครื่องนึงแต่ว่ามันจิ๋วอะ
ไม่ต้องอัพคอมแล้วไหม
เออผมเอานี้ดีกว่าไหมผมขอเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนเลยนะเอานี้แทนเออผมไม่เอาแล้วเนี่ยไปหาเล่นเกมเนี่ยไปนอนนอนเล่นถือได้ไหมพี่ถือพี่ลองถือได้ไหมหนักไหมพี่หนักไหม
เออ แล้วก็ retire เลยวาโลอ่ะ เออ เฮ้ยเบาจัดแบบมือเดียวได้เลย
เฮ้ยจอร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์โอ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ
แรงแรงอยู่นะ
อันนี้เจ๋งว่ะดูดิไม่ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นแค่แบบ remote play เว้ยแต่มันไม่ใช่มันคือ Windows เลยเนี่ยเนี่ยเออมันคือคอมอ่ะ
ไม่มันมันเล่นเกมที่แบบว่า
ดูดิ
พวกเกมแบบเกรด A อ่ะ A A อ่ะ
เอได้เลยเหรอแบบอ๋อ
ได้หมดเลยได้หมดเลย
ใช่ผมก็เพิ่งรู้นะ
เคยเคยเห็นเขาเล่นอยู่
นี่ไงมันเล่นได้หมดเลยเนี่ยพี่เห็นปะ
มันแรงมันแรงตัวเนี้ย
เออเฟี้ยวอ่ะ
อาร์ จี อาร์
ฝากไว้ด้วยนะครับ
การ์ดจอตอนนี้การ์ดจออะไรนะ
การ์ดจอที่ผมใช้อยู่นะอ่ะ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ตัวเก่าแล้ว
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
ครับพี่
ไว้นู่นเลย
ไม่มันก็ต้องรอเนี่ยรอได้ที่ผมไปแข่งมาเนี่ยได้แชมป์เนี่ยเพื่ออัพคอมโดยเฉพาะเลย
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเอาเอาเลยครับ
สวัสดีครับพี่ตอนนี้ผมมีสองพันพอไปทางไหนได้บ้างครับพี่
คือเนี่ยได้รางวัลมา
ใช่ผมไปแข่งมาไม่พี่ต้องบอกว่าผมไปแข่งมา
แต่มันต้อง เอาไปแข่งไปแข่งมาได้แชมป์
ได้แชมป์ครับได้แชมป์ได้มาแสนหนึ่ง
แต่เป็นของมหาลัยนะ
อืมได้ใช่เออดูติดตาม
อ้าว
เอ้ยเอ้าเนี่ย
เฮ้ยคนดัง
เขาเขาเขาดูผมจริงผมโหดไหมครับถามก่อนผมโหดไหม
เอาเรื่องพี่ Raze สุดยอด
เอ้ยเป็นไงแต่ว่าหน้าตาดูไม่ค่อยจริงจัง
ไม่จริงละนัดนัดจริงได้ที่สี่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เนี่ยตอนนี้ผมเป็นไงผมติดตามเป็นไงดังอะดังดังดัง
พอยสุดไงสาม
อะไรเนี่ย ไอ้นี่จอ อาร์ โอ จี พี่
เฮ้ยตัวห้าสี่ศูนย์มันอะ
เฮ้ยอันนี้จอกี่เฮิร์ตซ์ครับเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบสองร้อยสี่สิบเนี่ยพี่อันนี้ ไม่ก่อนที่เราจะมีคอมแรงๆเนี่ยจอเราต้องดีด้วยนะ อันนี้เขาเปรียบเทียบให้ดูว่าเกมขับรถเวลาเราหันซ้ายหันขวามันจะเร็วไง
อันนี้มัน โอ แอล อี ดี เพราะว่ามันสีมันสวย
ไม่ โอ แอล อี ดี พี่เคยลองแบบจ้องไปลึกดิภาพมันไม่แตกนะ เห็นไหม เห็นไหมภาพมันไม่แตกปกติเราจะเห็นเป็นเม็ดแบบพิกเซลพิกเซล
ไม่อันนี้มันสอง เค ไว้
ใช่เหรอไหนอะ
เออ นี่มันเขียนอยู่ สอง เค นี่มันจะแตกได้ไงอ่ะ
อ๋อ แม่งเลยกัดจะบิวกัดจะโชว์ความรู้ข้างหน่อย
ต้องบอกว่าสมัยนี้ให้เล่นเกมว่ามันจอ โอ แอล อี ดี นะ
อืมทำไมอ่ะพี่
สีสีมันจะดูดิสีมันจะสดกว่าสีมันจะชัดกว่า
อ๋อเออ แล้วเวลาเราแบบเห็นศัตรูไกลๆแบบเราเล่นเกมยิงอ่ะภาพมันไม่แตกอ่ะ
มันสบายตากว่า เห็นปะ ภาพภาพมันเรียวจัดเลยดูดิ
เออแล้วภาพมันหันมันไม่มีนี่นะ
โอ้โหภาพมันสวยจัดเลยอันนี้ไม่เคยเห็นแบบว่า โอ แอล อี ดี แบบไกลๆละ
ผมว่าเล่นนานๆไม่ปวดตา
เออ
แล้วก็ถ้าดูหนังพี่ลองคิดดิถ้าดู Netflix อะภาพตาแตกอะเท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่พี่สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าโอ้โห
โหอันนี้สี่หมื่นเก้าตอนนี้งบงบเหลืออะไรบ้างนะพี่
ไม่เหลือแล้ว
<laughs> แค่จอแค่จอก็ไป
น่าจะน่าจะทะลุงบพี่ว่าหลัก
ถึงจะถึงจะมีอะ
จริงๆวันนี้น่าจะเป็นพี่แหละตอนนี้ที่เสียตังค์
<laughs> อ้าวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้สอง
อันนี้ โอ แอล อี ดี สอง เค แต่มันยี่สิบเจ็ดนิ้วอันนี้สามสิบนิ้วมันใหญ่ไปเล่นเกมอ่ะตอนยี่สิบเจ็ดนี่พอได้อยู่
ยี่สิบเจ็ดเหรอ
เออ เนี่ยเราดูนะอันนี้เป็น ไอ พี เอส นะ อันนี้สี โอ แอล อี ดี นะ
อ๋อเออนี่มันแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยว่ะพี่เออ
เห็นปะ โคตรต่างอ่ะมันเดี๋ยวนี้มันต้องมันต้อง โอ แอล อี ดี แล้วไง
ใช่
เออ
ผมยังใช้ร้อยที่สี่อยู่เลยตอนเนี้ย ใช่ในอนาคตผมจะอัพแน่นอนเป็นร้อยแปดสิบเฮิร์ตเพิ่มมาสี่สิบ เอาจริงอะผมเคยเล่นอยู่แล้วจอของ อาร์ โอ จี อะตอนนั้นไปผมไปเล่นที่แคมป์ไงแต่ว่าสามร้อยหกสิบเฮิร์ตภาพแม่งโคตรลื่นอะ แบบไม่ชินตา
เราแบบว่าดูอย่างอื่นนอกจากคอมบ้างไหม
แปลกๆพี่เห็นอะไรมาหรือเปล่า
เอาเมาส์เมาส์พงเมาส์แพดอะไรอย่างงี้
ใช่ป่ะพี่ ผมพี่เลยตอนนี้คืองบผมแม่งบานปลายแล้วเงินแสนหนึ่งอะผมอะต้องแบ่งเพื่อนไว้ตอนนี้คือปัญหาคืองบแม่งเกิน
งบเกิน
ใช่พี่
อาจจะต้องจัดคอมเซ็ต
อืมคืออะไร
เพราะคอมเซ็ตมันจะถูกกว่าไง
อ๋อเหรอ
เออเอางี้
แล้วเราไปจัดที่ไหนแม่
ตอนนั้นมีบูธอยู่บูธหนึ่งเห็นเป็นคอมเซ็ตอยู่เดี๋ยวไปดูนู้นเดี๋ยวเห็นปะ
อ๋อเห็นลางๆแล้วไป
นี่
เฮ้ย
มีทุกรูปแบบครับ
เฮ้ยนั่น Transformer หรือตัวอะไรนะพี่สวัสดีครับพี่
หลายเซ็ต เฮ้ยเคสโคตรเท่อะ
สวัสดีครับพี่
เคสเท่จัด
แต่ดูแต่ดูความเท่ของมันดูอันนี้คือมันคือรูปเปลี่ยนได้ไหมพี่เปลี่ยนรูปได้ไหมอ้าวดีถาเกิดเป็นรูปตอนผมถือถ้วยนี่ก็ได้ใช่ไหม
เปลี่ยนได้ ชุด้น้ำ ข้างในเป็นพัดลม
อ๋
ปกติชุดน้ำทั่วไปมันจะไม่มีพัดลมข้างใน
อ อ๋อฮะตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เหรอพี่
ใช่
อ๋อตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เหรอผมนึกว่ามันเป็นไอ้นี่เนี่ย
เปลี่ยนได้เป็นจอมันจะมีสองรุ่นตัวนี้รุ่นนี้เป็นจอ
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
จริงๆถ้ารวมสเปซรวมค่า mod ด้วยมันก็อยู่ประมาณสองแสน
โอ้โห ผมมาแล้วแข่ง
เพราะมัน ต้องอย่าลืมว่าเคสมาสร้างมาใหม่
ผมมาจะต้องแข่งอีกสิบปีครับถึงจะได้เฮ้ยอันนี้เป็น Rapid Trigger หรือเปล่าพี่
และเป็นทิกเกอร์อยู่อีกตัวหนึ่ง
อันนี้คือเป็นหมูเด้งเหรอเนี่ยมีหมูเด้งกันเหรอ
อันนี้เป็นจอใส่ใส่เรารูปเราได้แชมป์ก็ได้
โอ้โห
ไอ้ก็นี่รูบอยแล้วนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมอย่าอย่าเกาขากันมั่วครับ
แล้วก็มีเมาส์เมาส์คาร์บอน
อ๋อนี่มี มีบอกด้วยว่า ซี พียูอะไรเท่าไหร่เหรอ
หมอเมาส์คาร์บอนอ๋อตรงนี้เมาส์คาร์บอนอุ้ย
คาร์บอน คาร์บอน
พี่เอ๋ยโคตรเบาอ่ะพี่ลองจับดู
เฮ้ย
ทำไมมันเบาจัง
ใช่ครับมาเอง
เฮ้ยเบาจัด
เออโหลพี่มันมีเครื่องในไหมนะพี่ทำไมมันเบาเงี้ย
ไม่อันนี้อันนี้เหมือนแบบเหมือนเป็นเมาส์โมเดลเมาส์ของเล่นอะ
อ่าเป็นเมาส์
น้ำหนัก
เออใช่ใช่
ครับ
เออ
ใช่
อันนี้อันนี้กี่กรัมอะ
สี่สิบเจ็ด
เฮ้ยมันทำไมมันรู้สึกเบา
เบาเบาตัวน่าตกใจนะใช่ไหม
feel มันเบาเบาแบบว่าเบา balance อะเบาทั้งเมาส์อะไม่ได้แบบน้ำหนักตกไป
อ๋อมันไม่ได้เมาแบบหนักตูดหนักท้ายหนักหน้า
เออ มันใช่มันมันจะไม่ได้หนักแบบว่าไปทิศเดียวนี่มันเบาเบาแบบ balance
อ๋อ แล้วนี่เมาส์ทรงมือขวาเมาส์ทรงผมเลยนะเนี่ย
อันนี้ดีกว่าเมื่อกี้เขาพูดถึงคีย์บอร์ด
อ๋อคีย์บอร์ด Rapid Trigger นี่กำลังฮิตเลยสำหรับ VALORANT เขาเรียกว่า
ตัวนี้
step อะไรนะพี่ step เนี้ยโยกโยกอะ step อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรวะ snap snappy ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะสตาร์ ฟสแตปเอออะไรสักอย่างอะ
stab stab stab
แล้วนี้เป็น Falchion
คีย์บอร์ดนี้ชื่ออะไรพี่ อ๋อ
Falchion เหรอ
Falchion เอ็ก เอ็ก เป็น Magnetic Switch
ใช่อ่าหลายคนงงว่ามันคืออะไรนะเวลามันมันสามารถแบบปรับปรับปุ่มเวลาเรากดได้ครับเวลาเราว่าแบบเรากดนิดเดียวมันก็กดติดอะไรประมาณนี้เหมาะสำหรับคนที่เล่นเกม เอฟ พี เอส แบบพวกต้องการแบบ movement แบบภายในเสี้ยววิอ่ะมันตัดสินกันได้นะไอ้พวกเนี้ย
มันทำให้เรายิงไวขึ้นเวลาโยกยิง
ใช่ใช่ใช่เวลาโยกเนี่ยปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยยิงทันยิงทัน
อยากได้สักตัวเลยครับผมอันนี้
อืมอยากได้อยากได้จังทำไงดีนะ อันนี้สเปคเป็นไงครับพี่สำหรับสเปคตัวนี้
ถ้าเราดูของสองสเปคอะมันจะต่างนิดนึงที่ว่าคอมสำหรับทำงานอะส่วนใหญ่เขาไม่ชอบแสงสีเพราะว่าแสบตาอันนี้ก็แบบโทนที่แบบมืดสนิท
อืม อ๋อ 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 อุ้ยตัวนี้
ใช่ที่สเปคมันก็ใกล้กัน
แต่ว่าผมชอบมันนู้นมากกว่าเพราะว่ามันอาจจะผมเป็นวัยรุ่นไง
แต่จริงๆชอบนี้นะ
พี่เลยชอบอันนี้แน่นอน
มันแสบตา
<laughs> อะไร
เราวางคอมไว้บนโต๊ะไง
อ๋
ใช่
ร้านอาหารมา
อ
มันจะกวนบางทีมันจะกวน
มันกวนมัน
อ
สายตาเรา
กวนสายตาเรา
ืมแต่ว่าสเปคอะไรก็ความแรงอะไรก็พอๆกัน
เลือกได้เหมือนกัน
อ่า
เฮ้ยนี่สวยนะนี่สวยนี่สวยอันอันนี้ราคาแบบไม่ไม่ใช่เคส
แจ๋วว่ะ
mod ใช่ไหมนี่เท่าไหร่
อันนี้อันนี้ถ้าซัมซุงก็เริ่มที่ประมาณแสนห้าแล้วแต่สเปค
อ๋อแสนห้า
ใช่ซึ่ง
ไหวอยู่ไหม
ไหวอยู่ครับแต่ขอยืมพี่เลยห้าหมื่น
จุดเด่นมันคือแบบมันค่อนข้างเย็นเพราะว่าลมมันตัวใหญ่กว่าปกติ
อ๋อ อ๋อด้วยความที่เคสมันใหญ่ด้วยใช่ไหมพี่อ๋อ
เคสมันใหญ่โฟมมันดี
แบบว่าไม่เปิดแอร์ก็เล่นได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เหมาะสำหรับการทำงานจริงๆแต่คีย์บอร์ดเนี่ยผมอยากได้มาก ถือว่าน่าสนใจ ราคาเท่าไหร่พี่คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดเดี๋ยวน่าจะมาประมาณต้นปีหน้า
อ๋อ ยังไม่มาเหรอพี่
อ๋อนี่คือยังอัน
ประมาณห้าพัน
เฮ้ย
นี้คือ
ใช่
เฮ้ย
ยังไม่เข้าอ๋อนี่คือเราจับก่อนเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เข้าอันนี้ตัวใหม่
งั้นเอางั้นผมเป็นคนอันนี้ผมเป็นคนแรกก็ได้
ให้ลองก่อน ให้ลองก่อน
งั้นเอางี้ดีกว่าผมเป็นแชมป์คนแรกที่ได้จับด้วยแต่เบานะพี่เอ๋ยพี่ลองยกดิ
เฮ้ย
เบานะ
ไม่นี่อันนี้มันไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอลอยอันนี้มันพลาสติกน่าจะมีหลายรุ่นหรือมั้งถ้าออกมา
อ๋อ
เฟี้ยวอยู่นะ
เฮ้ย เอาอะไรอ่ะ
อะไรมีเคสมีเคสมีเคส
เอามีเคสเหรอพี่
ไหนก็ออกมาดิออกมาดิ
เฮ้ย
ถ้าไม่ใช้เราก็ปิดกันฝุ่น
อ๋อ ปิดอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวขอลองดูหน่อยพี่ อย่างงี้เหรอ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยต้องต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นปัญหาหลักเลยนะ
ใช่ฝุ่นเยอะ
คนคนที่ไม่ได้ทำความสะอาดคีย์บอร์ดอะเวลาอยู่นานๆคีย์บอร์ด
ฝุ่นมันเยอะ
ฝุ่นมันจะเยอะ
ใช่ แต่ว่าผมแบบเวลามีฝุ่นผมก็ซื้อใหม่เลย ง่ายๆ
รวยจัด
อันนี้ดีจริง
อันนี้ดูดีเลยดูดีเลย
อันนี้ประมาณต้นปีหน้าพี่
ใช่ครับประมาณช่วงมกรา
โอ้โห
ประมาณห้าพันกลางๆให้ลองก่อน
เฮ้ย เอาเลยไหมล่ะพี่ อ๋อ โอเคโอเค
โอ้โหพี่มีพี่มีตัวเดียวเหมือนกัน
มีแบบ
อ๋อ
มีแบบพิเศษพิเศษอะไรเงี้ยไหม
เอ้ย ผมเปลี่ยนแผนแล้วเดี๋ยวผมซื้อคีย์บอร์ดดีกว่า คอมเดี๋ยวไว้ก่อน
เอ๊ะทำไมวันนี้รู้สึก คนโดนนี่จะเป็นผมแทนวะนะ
คุณคุณไหม
<laughs> ไม่เฮ้ย
คุณคุณไหม
จอโนเด้ง
เฮ้ย เอาเขามาทำอะไรนี่เนี่ย เฮ้ย เขามาไงเนี่ย มาได้ไงนะพี่คนนี้ แจ๋วแจ๋ว ประมาณนี้ พี่วันนี้พี่ถ่ายกี่รูปไปนะพี่
ไม่เราก็ถ่ายเก็บไว้ไงสิ่งที่เราต้องการ
อ๋อ ไม่สรุปใครพาใครมาเนี่ยผมงงเหมือนกันนะ นะครับ วันนี้แสนหนึ่งก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ
เกมนี้ก็ขอบคุณ อาร์ โอ จี ด้วยนะครับผม
สำหรับคอมแรงๆ
ก็ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับให้ถึงแสนหนึ่งนะฮะไปกันต่อครับผม
แสนหนึ่งหมื่นนะครับ อ่า บ๊ายบายครับ